นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ซิลบา ฟันธง แมนยูหรือลิเวอร์พูล ดาบิด ซิลบา ฟันธง มีทีมเดียว เบียดแย่งแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ ดาบิด ซิลบา ตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟันธง มีเพียงสโมสรเดียวเท่านั้นที่มีศักยภาพมากพอที่จะเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้ แมนซิตี้ทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งภายใต้การคุมบังเหียนของเป๊ป กูดิโอลา ล่าสุดพวกเขาคว้าแชมป์ลีก สาม สมัยติดต่อกัน และยังสร้างประวัติศาสตร์ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และ เอฟ เอ คัพอย่างยิ่งใหญ่เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ความสำเร็จดังกล่าวเทียบเท่ากับยุคที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยทำได้ในสมัยที่คุมบังเหียนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และตอนนี้เป๊ปมีโอกาสที่จะสร้างสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อน นั่นก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยติดต่อกัน ซิลบา ซึ่งปัจจุบันประกาศแขวนเกือกอย่างเป็นทางการหลังเล่นให้กับเรียลโซซิดัดเป็นสโมสรสุดท้ายในอาชีพผู้ค้าแข่ง มองว่าอาร์เซนอลคือทีมเดียวเท่านั้นที่จะทำลายความฝันการคว้าแชมป์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้ได้ เหตุผลเพราะเดอะกันเนอร์มีการเสริมแกร่งที่น่ากลัว เมื่อสามารถเซ็นสัญญากับดีแคนไรท์ ไคฮาแวร์ตและเยเรียนทิมเบอร์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และเพิ่งจะปราบเรือใบสีฟ้าในเกมชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์รวมทั้งเฉือนชนะในเกมลีกที่เอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่ผมมองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะท้าทายแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ ส่วนทีมที่เหลือน่ะหรอ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำได้ ผมมีโอกาสได้ดูเกมของแมนซิตี้แทบทุกแมตช์ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งผมไม่เคยได้แชมป์รายการนี้ตอนอยู่ที่นั่น แต่ผมมีความสุขกับสโมสรที่ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้สักที พวกเขาสมควรได้รับสิ่งนี้ สโมสรควรที่จะได้มันมาครอบครอง แฟนบอลสมควรได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก และ เอฟ เอ คัพ นั่นคือการคว้าทริปเปิลแชมป์มันเป็นความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์จริงๆ และนี่ก็เป็นข้อความจากดาบิด ซิลบาที่ระบุเอาไว้ พูดง่ายๆว่าหากมีใครจะแย่งแชมป์เรือได้ ซิลบาก็มองว่าคงจะเป็นไอ้ปืนใหญ่เท่านั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีช่องว่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างเดือด โปรแกรมอย่างเดือด สเปอร์พบเชลซี แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เปิดโปรแกรม ห้า นัดต่อไปของทีมใหญ่ เราไปดูโปรแกรม ห้า นัดต่อไปของพรีเมียร์ลีก มีหลายทีมใหญ่ปะทะกันเอง ไม่ว่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้ สเปอร์ปะทะเชลซี และแมนซิตี้บูลิเวอร์พูล ซึ่งมันจะทำให้เกิดการตัดแต้ม และผีแดงสามารถใช้โอกาสนี้สอดแทรกขึ้นมาเพื่อลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกปีหน้าได้หรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางพรีเมียร์ลีกยังคงมีความหวังในการคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า หากใช้ช่วงเวลาที่เหล่าบรรดาทีมนำต้องตัดแต้มกันเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูโปรแกรมนัดต่อไปของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอลในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าในลีกสูงสุดกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของพวกเขา พบลูตันทาวน์ในเกมเยือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบเอเวอร์ตันในเกมเยือน ยี่สิบหก พฤศจิกายน พบนิวคาสเซิลในเกมเยือน สอง ธันวาคม พบเชลซีในบ้าน หก ธันวาคม พบบอร์นมัธในบ้าน เก้า ธันวาคม แมนเชสเตอร์ซิตี้โปรแกรม ห้า นัดถัดไป พบเชลซีในเกมเยือน สิบสอง พฤศจิกายน พบลิเวอร์พูลในบ้าน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พบกับสเปอร์ในบ้าน สาม ธันวาคม พบแอสตันวิลล่าในเกมเยือน หก ธันวาคม พบลูตันทาวน์ในเกมเยือน สิบ ธันวาคม สเปอร์โปรแกรม ห้า นัดถัดไปของพวกเขา พบเชลซีในบ้าน หก พฤศจิกายน พบวูฟแฮมป์ตันในเกมเยือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบแอสตันวิลล่าในบ้าน ยี่สิบหก พฤศจิกายน เจอกับแมนซิตี้ในเกมเยือน สาม ธันวาคม พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจ็ด ธันวาคม ลิเวอร์พูลโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของพวกเขาจะพบเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน สิบสอง พฤศจิกายน เจอกับแมนซิตี้ในเกมเยือน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พบฟูแล่มในบ้าน สาม ธันวาคม ออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หก ธันวาคม พบคริสตัลพาเลซในเกมเยือน เก้า ธันวาคม อาร์เซนอลโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของพวกเขา เปิดบ้านต้อนรับเบอร์ลี่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พบวูฟแฮมป์ตันในบ้าน สอง ธันวาคม พบลูตันทาวน์ในเกมเยือน ห้า ธันวาคม และออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันที่ เก้า ธันวาคม และนี่ก็เป็นโปรแกรม ห้า นัดถัดไปของทีมใหญ่หัวตาราง เรียกว่า ห้า นัดนี้หากใครเป๋หรือใครพลาดอาจจะถึงขั้นหมดลุ้นแชมป์เลยก็เป็นได้นะครับ ยังอยู่ดี ฉีกยิ้มโชว์คูเลียน อัลวาเรสยันไม่ได้ฟันหลุดเกมขยี้บอร์นมัธ คูเลียน อัลวาเรซกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์รอยยิ้มเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองไม่ได้เสียฟันจากจังหวะฉลองประตูของทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธยับเยิน หก ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สื่อเมืองผู้ดีเผยคลิปที่ชี้เห็นว่าดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาเสียฟันบนด้านซ้ายหนึ่งซี่ขณะฉลองประตูที่สองของเกม ซึ่งแบร์นาโดซิลวายิงได้ และขณะที่นักเตะเรือใบสีฟ้าเข้ามาสวมกอดกัน มันก็คล้ายกับว่าอัลวาเรซฟันหลุดโดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสชี้นิ้วบอกเขาด้วย อย่างไรก็ดีหลังตกเป็นข่าวดังกล่าว ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์แสดงให้เห็นว่าสื่อเข้าใจผิดเนื่องจากฟันของเขายังอยู่ครบ หากแต่ที่มองดูเหมือนว่ามันแหว่งหายไปหนึ่งซี่ เนื่องจากเขาเลือดไหล ทุกอย่างมันยังเป็นปกติ มันเป็นแค่เลือดออกกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีโพสต์ลง ไอ จี พร้อมยิงฟัน ยิ้มกว้างให้เราเห็น งานนี้ก็คงจะเคลียร์ชัดว่าตรงนั้นมันก็เป็นแค่มุมกล้อง ยังไงก็ยังยิ้มสวยและฟันเรียงตัวกันอยู่เหมือนเดิมนะครับแฟนๆ กระตุ้นความกระหาย เป๊ปเชื่อลูกทีมโกรธหลังไม่ได้ลงเป็นเรื่องที่ดี เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเป็นสัญญาณที่ดีหากลูกทีมของเขานั้นโกรธที่ไม่ได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีม เชเรมี่โดกูทำประตูพร้อมกับสี่แอสซิสต์ได้ในเกมที่พวกเขาเอาชนะบอร์นมัธไปหกประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ปีกดาวรุ่งรายนี้เป็นแค่เพียงตัวสำรองเท่านั้นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยที่แจ็คกิริตได้รับโอกาสลงสนามในเกมนั้น ก่อนจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมเยือนบอร์นมัธ ผมต้องการให้แจ็คโกรธและผมต้องการให้เขาทำผลงานได้ดี กวาร์ดิโอลาเผย และกับโดกูเขาโมโหหลังไม่ได้ลงสนามในสองเกมล่าสุด นี่คือวิธีที่จะทำให้พวกเขามีความสม่ำเสมอในการเล่น การแย่งตำแหน่งกันระหว่างโดกูกับกิริชนั้นเข้มข้นอย่างมาก หลังปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ห้าสิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์นั้นปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ทำไปแล้ว สาม ประตูในทุกรายการ ขณะที่กิริชเองยังไม่สามารถเบิกสกอร์แรกของตนได้ในฤดูกาลนี้ กวาร์ดิโอลากล่าวเสริมว่าตราบเท่าที่มีเชเรมี่และแจ็คทำผลงานออกมาได้ ผมสามารถส่งทั้งสองคนลงเล่นพร้อมกันได้ แต่หากพวกเขาไม่ได้ลง พวกเขาต้องทำการฝึกซ้อมให้ดีขึ้นในวันรุ่งขึ้น เพราะเมื่อโอกาสของพวกเขามาถึง และเมื่อสภาพจิตใจคุณพร้อม คุณจะทำผลงานได้ดี วิธีการที่กิริตเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันมอบความแน่นอนและพละกำลังให้กับเราในตำแหน่งนั้น ซึ่งมันสำคัญอย่างยิ่งกับเรา เราต้องการให้ทุกคนได้ลงเล่นหลายๆเกม และทุกคนได้มีการแข่งขัน เมื่อนั้นเราจะสามารถเอาชนะเกม และคุณจะมีความสุข และทุกคนจะมีความสุข นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของป๋าที่เรียกว่าแยบยลไม่น้อย ดรอปเพื่อให้อยาก ดังนั้นใครที่เคยเป็นนักกีฬาก็คงจะทราบดีว่าหากเรามีความต้องการที่จะเล่นหรือกระหายในการลงแข่งแล้ว เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ลงหรือนั่งอยู่ข้างสนาม มันจะเร้าให้เกิดอารมณ์ที่อยากเล่นและอยากโชว์ฟอร์มออกมาอย่างเต็มที่ ดังนั้นใครที่ถูก drop เป็นตัวสำรอง แล้วเมื่อได้รับโอกาส ความอยากนั้นมันก็จะพุ่งพล่านออกมาทันที อย่างที่ป๋าทำให้เราเห็นในสนามกับนักเตะของทัพเรือใบสีฟ้านั่นเอง แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน